MSPSU Present ภูมิใจนำเสนอ การบริหารจัดการโรงเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนรัฐบาลและเอกชน โรงเรียนบ้านพระร่อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1 โรงเรียนเพ็ญศิริ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา นายอาหามะสะอะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระร่อน นายดุสิต ณ สุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพ็ญศิริ
การเป็นผู้บริหารนะครับ คือเราเป็นหัวจริง แต่อย่าลืมว่าเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีที่สองคนสำราญงานสำเร็จ ก็คือคนต้องมีความสุขในการปฏิบัติงาน เมื่อคนมีความสุขแล้ว งานก็จะออกมาดี
ต้องหนึ่งต้องเก่งคน เก่งงานต้องเก่งประสานสัมพันธ์ในสามเรื่องนี้
ปัจจุบันในพระร่อนจะมีเรียนอยู่3รูปแบบก็คือ on hand on demand ออนไลน์ก็ original teacher ของยะลาเขตเหมือนทำก็คือให้เด็กเรียนรู้ตามวิถีชีวิตของ ตนเองโดยจะให้ผู้ปกครองหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นคนสอนนะครับ
มันจะต้องปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนหรือว่าเขาเหมือนว่าวิถีชีวิตแบบ New Normal ที่เขาว่าแหละนะเราของเราตอนนี้ใช้ระบบแบบ on hand คือเป็นใบงานแบบฝึกหัดนะเพราะเขาไม่พร้อมแล้วก็ใช้แบบ on demand ก็คือครูทำคลิป
เด็กป.1 ต้องอ่านออกเขียนได้ 100% นะครับ
นักเรียนที่มาที่นี่ต้องอ่านออกเขียนได้
เรื่องของเหมือนเยี่ยมบ้านก็จะไม่บ่อยช่วงนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์แต่คือถ้าไปแล้วก็อาจจะต้องระวังตัวเองมากนะครับเพราะว่าแต่โชคดีตอนนี้ในหมู่บ้านของเรานั้นก็เริ่มดีขึ้นเยอะเหมือนผมว่าเหมือนกับผมตั้งเงินกองทุนหนึ่งกองทุนให้กับโรงเรียนนะครับเหมือนถ้าสมมติผู้ปกครองคนไหนไม่สบาย หรือ เข้าโรงพยาบาล หรือใครเสีย เราจะเอาเงินกองทุนตรงนี้แหละไปเยี่ยมเขานะครับเราที่ติดโควิดหลายคนนะครับผู้ปกครองนักเรียน นะครับแล้วก็ผมก็ซื้อของเอาไปให้หมดเลยนะครับและคือเป็นการให้กำลังใจอย่างน้อยว่า คนที่ติดโควิดเขาก็เครียดอยู่แล้วเขาก็ไม่สบายใจและก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนด้วยเราก็พาไปให้เพื่อเป็นกำลังใจเขาถึงแม้ว่าราคาไม่มากแต่อย่างน้อยเขาก็จะมองว่าโรงเรียนไม่ทอดทิ้งเขา
งานทุกอย่างมันต้องอาศัยเครือข่ายเหมือนที่ว่านะเครือข่ายผู้ปกครองเครือข่ายชุมชนเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นเครือข่ายเพื่อนพี่น้องอะไรต่างๆนะตรงนี้มีความจำเป็นสำคัญแล้วก็มีผลของการบริหารโรงเรียนเยอะที่เราประชุมผอส่งคลิปไปให้เนี่ย อันต่อมาที่ทำอยู่บ่อยตั้งแต่ก่อนโควิดก็คือเป็นจดหมายข่าว จดหมายข่าวตอนนี้อาจจะเขาได้รับโดยตรงไม่ได้แต่เราให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนน่ะนะก็ทำผู้รับผิดชอบทำจดหมายข่าวแล้วก็ ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้ทางไลน์
ถามว่า ทุกคนก็คือยากจนหมดนะครับก็คือจะมียากจนมากยากจนน้อยแล้วแต่นะครับก็เราก็ให้ในเรื่องของ ทุนนักเรียนยากจนพิเศษนะครับของกสศและโชคดีนะครับตรงนี้ก็คือเราได้มาหนึ่งรอบที่หนึ่งเราได้มา169คนนะครับก็ คือ มันการบริหารแล้วแต่โรงเรียนเพราะผมว่ามองว่าบางคนยากจนจริงๆแต่ก็ไม่ได้ทุนตัวนี้ผมก็เลยเริ่มปีที่แล้วผมก็เลยชวนผู้ปกครองว่าขอได้ไหมสัก100 บาทขอบริจาค100 บาทกับผู้ปกครองเพื่อช่วยเหลือกับนักเรียนคนที่ไม่ได้ คือทุกคนนะครับหนึ่งพารอน จะได้ทุนทั้งหมด
สังคมวัฒนธรรมเรารู้แล้วอยู่ท้องถิ่นที่เนี่ยนะ
100% เต็ม
อยู่แถวเนี้ยมัน วัฒนธรรมมีทั้งพุทธทั้งมุสลิม ดึงเข้ามาร่วมก็คือ โอเคอาศัยเอาเราต้องหาเทคนิควิธีการก็คือทำบุญวันก่อตั้งโรงเรียน อย่างเงี้ยเป็นต้นเชิญทั้งพุทธทั้งมุสลิมนิมนต์พระนิมนต์โต๊ะอิหมัมมาให้ได้ด้วยกันแล้วก็พูดคุยกับเขาว่าเนี่ยต่อไปเราต้องอยู่กันอย่างนี้อะไรเด็กทั้งพุทธทั้งมุสลิม